ครับ ฝากเพื่อไทยด้วยนะครับหมายเลขเก้านะครับ
ก็ไม่หวั่นไหวจะเจอเคียงข้างแบ่งปันชีวิตเป็นเพื่อนร่วม
หนึ่งเดียวในใจไม่มีสองนะคะ
ฝากด้วยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าวันนี้และใน
เพื่อไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสเข้ามาแถวหน้าเป็นผู้สมัครเป็นผู้หนึ่งที่ช่วยในการผลักดันนโยบายสำคัญของพวกเรา
พันด้วยใจเพราะฉันรักเธอ
และพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้าครับ นะครับการกำหนดในรูปแบบให้มีความชัดเจนการขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องเหล่านี้เนี่ยจะทำให้การทำงานของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างครบถ้วนมากขึ้นครับพรบฉบับนี้ที่ยกร่างโดยทางกลุ่มกู้ภัยเองเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเราจะนำไปผลักดันต่อนะครับ